อันเล็กเส้นสั่งมาหยังดง
มาใส่ดิครับ
มันก็ได้ใช้อยู่ดอกมันบ่ได้ใช้หลาย
ไม่เส้นเป็นฉบับเริ่มถามราคา
เล็กเส้นบ่กี่บาทดอกมันสั่ง
มีสองใส่ เส้นละเจ็ดสิบบาทครับ เหลือเจ็ดสิบบาทนะ
ธรรมดาเจ็ดสิบสี่บาท
ร้อย อันหนึ่งโอ้ย เอามาใส่งาน
มันใส่ดี
มันเถอะ
แต่ว่าคือคือหลายเติบแต่ตอนนี้
ยังละสิบเซน
มันเลี้ยวไอ้นั่นเนี่ยเขาพับมันก็คือจังหลายมั้ง เขาพับไหมตา
โอ้ย
เสร็จแล้วติมื้อนั้น
ยามเพียงยามเฮายางบ่
บ่เสร็จแล้วติมื้อนั้นที่ให้ไปเฮ็ดน่ะ
บาท สามหมื่นนี่จะแบบ
เสร็จ
สามหมื่นสาม
อยู่โพนทองอยู่บ้านใดก่อน
อยู่บ้านกุดสาครับ
โอ้
เดี๋ยวบ้านใกล้กันติดกัน
ใกล้โรงเรียนตัวน่ะ
มา มา
ใกล้โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทย์ตัว
พ้อกันอีกเนาะ
ครับ
เฮ้น่ะบ้านเดียวกันมาพ้อกันอีกเนาะเฮา
อยู่ใกล้โพนทอง
ขนาดมาอยู่ชลบุรียังมาพ้อบ้านเดียวกันอีก
ลูกผมก็จบพัดวิทย์นั่นล่ะ
เอ่อ
พัดวิทย์เขาก็จังไปต่อสารคาม
อ้าว
เออ
นี่แหละศิษย์รุ่นรุ่นที่สอง ของโรงเรียนโพนทอง เขาตั้งใหม่ๆ
พ้น โพนทองแต่โพนทองมาพ้อกัน
โพนทองพัฒนาวิทย์ผมจบรุ่นที่สองเลย
ร้อยเอ็ดแต่ร้อยเอ็ดมาพ้อกัน มาเมืองชลยังมาพ้อคนบ้านเดียวกันอีก
ที่เฮ็ด ร้านลาบเนี่ย
ครับ
คืออยู่คืออยู่
<laughs> มาอุดหนุนแหน่เด้อ <laughs> มาอุดหนุนยายแหน่
ยามเมามากสิได้มานี่ตัว
โอ้ยแวะเลยเด้อ
จ้าบ่เมาก็มาโลดมาอุดหนุนคนบ้านเดียวกัน
มาแวะเนี่ย
มาอุดหนุนกัน <laughs> มาอุดหนุนอันคนอีสานคือกันน่ะ ไปอุดหนุนแต่เจ๊กหลาย <laughs> เขารวยแล้วนะเจ๊กเขารวยแล้ว
ทางนี้เป็นเสาเด้อ ทางนี้สุดเสาเลยสุดเสาเลยปัดไป
เฮาอีสานคือกันอุดหนุนกัน
มองดูสุดเสา
ฮ้อนแต่เช้าเด้มื้อนี้ แดดฮ้อนแต่เช้าเลย
โอ้โหอย่างนี้
โอ้จักเว้าหยังบ่ฮู้ยินดอกย่างไปใกล้ๆเอา
เว้าเว้นวรรคเลยไหม
<laughs> เอาไปเอาลงซอยกัน
ร้านนั้นคนก็หลายเลยมุดมุดอหย่างนั้น
เออ
ทางไปห่วยมาไฟไหมครับ
เออ
หลายยุคแต่ว่ายุคสองนี่ไอ้
เนาะ
น้ำตกใช่ไหมไอ้ปั๊มมาเนี่ยนี่มันไปอะไรพูดกัน
อ๋อ
คือกันเป็นรสชาติ
ตรงนี้เรายังบ่ได้ข้ามทางไป
อันหม้องนี้ล่ะมันค่อยอั่น ไอ้นั่นดีเนาะวิวธรรมชาติบ้านนาเฮานี่ล่ะ อันนั้นอยู่ในเมือง อันนี้บ้านนาบ้านนอกบ้านนาเฮา ธรรมชาติ <laughs> มาเด้อน่ะ <laughs> เอามาตั้งห่มเพียถังแก๊สน่ะ
แต่กี่ร้านนี่นี่ก็ขายดีแห้งเลยติเนาะนี่อยู่หมองหัวมุมนี่ไหม
โอ้
อยู่หมองหัวมุมหมองตึกนี่ไหม
โอ้น้ำมันอยู่นี่โดนแล้วติ
ผมมาอยู่สิบปีกู
เปล่าแต่พ่อหูจังบ่หันบ่ <laughs> แต่พ่อแม่น
นี่เพิ่นขายส้มตำลาบก้อยกันหมองหัวมุมนี่
โอ้แค่ขายซ้ำนี่น่ะ
ขายดีแห้งขนาดน้อยๆนี่
โอ้ เนาะ
บ้านนี้เพิ่นไปไส สงสัยเพิ่นไปอันนอกไหม
ที่
บ้านนี้ คนกำลังติดหลายพวกอาจารย์พวกอาจารย์ก็มากินไหม
ไอ้ โอ้ เพิ่นไปหากินทางใหม่
พวกผู้โรงเรียนองุ่นนี่ก็เต็ม
โอ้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 
สงสัยเพิ่นไปเมืองนอกไหม
อ๋อ ว่าจะมันฮ้อนหลาย